สวัสดีครับอยู่กับช่องรถแห่น้อยงมซาวครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดสวนหมากครับ ไลฟ์สดครั้งแรกครับพาชมระบบต้นหมากซาวครับ กำลังเช็คระบบครับงานวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ มกราครับ ที่วัดเจดีย์ตอนนี้เรากำลัง test ระบบอยู่ที่วัดสวนหมากครับ นี่ครับ ฝั่งละ เวที ฝั่งละยี่สิบสี่ดอกนะครับโล เสียงกลางก็ น่าจะสิบหก ใบนะครับสิบหกดอก นะครับ ท่านไหนเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับไลฟ์สดเมื่อครั้งแรก นะครับฝั่งโน้น ก็จะมีนางรำฟ้อนนะครับ วันงาน สวัสดีครับ สวัส ดีสิบเจ็ดคนดูครับ
เริ่มมาก